สวัสดีครับพบกับผมเมธาจากแคลิบอยคลิปนี้ผมยืนอยู่ที่พระประแดงครับและยืนอยู่ที่หน้าร้าน Prostreet Motor ครับร้านตกแต่งประดับยนต์นะครับอุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์มากมายครับมีตั้งแต่รถซิ่งจนถึงรถกระบะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่าร้านนี้เขาประกอบธุรกิจอะไรขายอะไรกันบ้างนะครับตามผมมาเลยครับเข้าไปดูด้านในเลย ครับและตอนนี้นะครับผมพอดีมาเจอคุณเป้พอดีซึ่งคุณเป้เนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะครับ Prostreet Motor นะครับ
ผมเป้นะครับ Prostreet Motor นะครับ เราก็จะทำเกี่ยวกับ accessory นะครับ ทั้งรถแต่งนะครับ แล้วก็รถที่เป็น street use ทั่วไปรถบ้านนะครับ ก็จะมีทั้ง อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ปกติแล้วลูกค้าจะรู้จักเราในเรื่องของพวงมาลัยแต่งก่อนหน้านี้นะครับ แต่ปัจจุบันเราก็ได้ขยายมาทำเป็น accessory ด้วย เราก็เป็นตัวแทนของ Carryboy ด้วยที่เราติดตั้งอยู่นี่นะครับ
ครับอย่างคุณเป้ครับถ้ารถลูกค้าเนี่ยสนใจเข้ามาติดตั้งนะครับประดับยนต์ของ Carryboy เนี่ย
ครับ
ต้องมีการโทรนัดหมายล่วงหน้าไหมครับคุณเป้
ปกติแล้วแนะนำให้นัดหมายล่วงหน้านิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะได้เช็คของเบิกของร้านเรานะครับ
ครับ
Prostreet Motor นะครับ อยู่ สุขสวัสดิ์3แยกพระประแดงนะครับ ติดต่อนะครับก็จะเป็นช่องทางทาง Facebook IG Line Shopee Lazada นะครับ TikTok ด้วยครับผมใช้ชื่อร้านชื่อเดียวกันหมดเลยครับ Prostreet Motor ครับ เบอร์โทรนะครับ 087-705-7557 ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณเป้มากครับผมที่ให้โอกาสทาง Carryboy นะครับได้มาถ่ายทำแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนตัวแทน
ครับ
Carryboy ด้วยนะครับวันนี้โอกาสดีมากนะครับที่เรามาร้าน Prostreet และ กำลังติดตั้งอุปกรณ์ของ Carryboy อยู่พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า item ตัวนี้คืออะไรครับตามผมมาเลยครับ นี่ครับที่ผมบอกว่ากำลังติดอุปกรณ์ของ Carryboy อยู่นั่นก็คือตัวนี้เราเรียกว่า CB-899U นะครับหรือที่เราเรียกว่า roll bar ไฟเบอร์พร้อม roller lid อลูมิเนียมครับตัวนี้ครับเป็น roll bar ของ Carryboy นะครับเป็นวัสดุไฟเบอร์นะครับพ่นสี metallic grey นะครับตัดกับสีตัวรถค่อนข้างลงตัวมากครับและด้านข้างตรงนี้ครับ เราฝัง คานอลูมิเนียมไว้นะครับคานอลูมิเนียมตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับ CB 716 หรือขาจับอลูมิเนียมได้นะครับ เราจะติดตั้ง rack เพิ่มคานขวางเพิ่มเราสามารถทำได้ด้วยตัวนี้ครับคานอลูมิเนียมตัวนี้ และตัวนี้ครับที่ช่างกำลังติดตั้งอยู่ด้านในนะครับจะเป็น roller lid ไฟฟ้านะครับ CB899U ของ Carryboy นะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ควบคุมด้วยรีโมทไฟฟ้านะครับ เราจะมีรีโมทให้ 2 ตัว นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือว่าเราติด roller lid ตัวนี้แล้วเนี่ย เรามีcentral lock ฝาท้ายให้ด้วยนะครับ พอเราปิดฝาท้ายปุ๊บ กดรีโมทล็อกปุ๊บ นอกจาก roller lid ล็อกแล้วนะครับ ฝาท้ายเราก็ล็อกไปด้วยครับทำให้เวลาถ้าเรามีของท้ายรถนะครับ ของมีค่าต่างๆนะครับ safety ได้มากครับ ป้องกันการขโมยได้เลยนะครับ ตัวนี้ roller lid ไฟฟ้านะครับของ c a l i b o y CB 899 นะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ LED และมีช่องเสียบ USB ครับ แล้วก็ช่องที่จุดบุหรี่นะครับ นั่นก็คือว่าเราสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าชาร์จพัดลมก็ได้ครับ ใช้พัดลมในการแคมปิ้งเราก็สามารถใช้ไฟจากตรงนี้ได้เลยครับ และร้านโปรสตรีทนะครับ มีช่างที่มีฝีมือนะครับ ติดตั้งด้วยความละเอียดนะครับ และก็รวดเร็วมากอย่างรถคันนี้นะครับ เข้ามาประมาณบ่ายโมง3โมงเย็นก็เสร็จแล้วครับ3-4 ชั่วโมงก็เรียบร้อยนะครับ มีชุดแต่งสวยงามกลับบ้านได้แน่นอนครับ และท่านใดนะครับถ้าสนใจนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งของ c a l i b o y นะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจนะครับ www.carryboy.com นะครับ Facebook เราก็มีนะครับ YouTube และก็ TikTok เราก็มีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเมธาจาก c a l i b o y นะครับ ขอลาไปก่อนครับ และคลิปหน้าผมจะไปร้านไหน ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ